สวัสดีทุกคนสิ่งที่รอคอยมา หลายเดือนอยู่นะมาแล้วไปเดี๋ยวเราไปลุ้น เปิดตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านกันนะจ๊ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกกำลังใจจ้า เดี๋ยวส่องดูก่อนว่ามันมันมีจดหมายอะไรบ้างนะ เดี๋ยวลุ้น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  เอฟ ซี แล้วเหมือนตู้จะไม่ค่อยอยากจะเปิดเนาะ มีไปรษณีย์มาส่งไว้วันไหนไม่รู้นะจ๊ะทุกคน เพิ่งจะเห็นพ่อบอกนี่ มีมาสามอย่างนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณสิ่งที่รอคอยอีกขั้นหนึ่งนะจ๊ะ มาจากมาเลเซียนะจ๊ะ ขอบคุณ Google AdSense นะจ๊ะที่ส่งตรงถึงบ้าน
ตื่นมารับตู้ไปรษณีย์รับไปรษณีย์มาส่งไว้วันไหนไม่รู้เหมือนกัน เนื่องจากเป็นวันหยุดยาวก็ไม่ได้มาเปิดตู้ไว้เลยจ้ะทุกคน
What?
วันนี้เลยมาขายตู้ โอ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  เพิ่งตื่นนอน ได้แล้วได้แล้ว เราจะไปบอกแม่ว่าเรามาแล้ว แต่ว่ามันต้อง อันนี้เป็นที่อันนั้นเขารับ แต่ว่ามันต้องทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ฉะนั้นเราต้องทำคลิปคู่กันนะ AdSense <laughs> ทำมาเกือบปีนะจ๊ะ แม่หน่อยยังไม่รู้ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เหมือนกันไหม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตาม อันนี้เป็น ขั้นที่สาม หลังจากทำให้ผ่านกฎ ทำให้มีโค ทำให้ครบสิบเหรียญ วันนี้มาแล้ว ยิ้มหน่อย
อ๋อเห็นฟัน
<laughs> ตื่น ตื่นเช้ามาไปไปเปิดตู้ พ่อบอกให้ไปขายตู้ มีจดหมายมา อ๋อ มีมาสามอย่างนะจ๊ะ อันนี้เห็นเขาส่งเมลมาตั้งแต่วันที่สิบแปดเมษายนเนาะ หลังจากที่เราไป ทำบุญ เรียกว่าอะไรนะ รดน้ำดำหัวขอพรย่ามา มาแล้ว ต่อสู้มาหลังจากผ่านหกเดือน หกเดือน หกเดือน ทีนี้มันต้องทำคลิปต่อไป ให้มันได้ครบร้อยเหรียญมันถึงจะมีเงิน ฉะนั้นต้องทำคลิปบ่อยๆนะ โอเค ดีใจไหม ก็ดีใจระดับหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวค่อยไป บอกแม่หน่อยอีกที อันนั้นก็เป็นตัวหลักสำคัญด้านหลัง กดไลค์ให้หน่อย
กลับบ้านยัง กลับบ้านยัง ฮะ กลับบ้านยัง ถึงแล้ว
เป็นยัง
เป็นอย่าง ดีใจด้วยดีใจหน่อยเร็ว
ฮะ ได้แล้วเหรอ
พอดีเลยเนี่ยครบวันที่ห้าเนี่ย
เออมัน
อ่ะอย่าดีใจหน่อยนี่ดีใจผ่านผ่านเดี๋ยวจะไปลงให้เพื่อนๆดูดีใจด้วยหน่อยเร็ว
ไอ้ไอ้ไอ้ ไม่เอาไม่ดีใจมันโกหก
<laughs> นี่นี่ทุกคนนี่คือแรงผลักดันอีกคนนึงนะจ๊ะ นี่เขาส่ง
เมื่อคืนเพิ่งบอกกับ เพิ่งบอกกับน้องกล้วยไปว่าพี่ปางได้แล้ว
อาสมพรปากนะจ๊ะทุกคนสำหรับใครที่เชื่อฟัง ช่องหน่อย Channel นะจ๊ะแต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อช่องอีกแล้ว เน่ ดีใจไหมอะได้แล้วเมื่อเช้าได้เมื่อเช้าไปเปิดตู้ดู
ไม่มันกี่วันได้อ่ะของปาล์มอ่ะ
มัน สิบ มันได้เมื่อวันที่สิบสิบ สิบแปดสิบแปดเมษาก็ส่งเมลมาดีใจไหมบอกเอฟ
นั่นแหละ
ซี หน่อย
เอฟ ซี อย่าขี้เกียจทำคลิปนะ ไม่ต้องไปวิ่งตามคนต่างประเทศนะคนไทยก็สามารถทำให้เราอ่ะ ได้ pin ได้ อย่าไปแคร์เพื่อนต่างประเทศมากแคร์เพื่อนคนไทยบ้างมาดูเพื่อนคนไทยคนไทยจะได้ดูช่วยๆกัน
นี่นะจ๊ะทุกคนอันนี้คือความสำเร็จ
เห็นไหมเนี่ย ได้เพราะว่าคนไทยทั้งนั้นเลยเพื่อนคนไทยทั้งนั้นเลย
ดีใจ
ดีใจด้วย
แม่ก็ดีใจรู้หรอก <laughs> รอนะรอนะของแม่เดี๋ยวก็มาฮ่าฮ่านี่ว่าอยู่นะเขามาจากมาเลเซีย
อืมอันเนี้ยเพิ่งจะพูดกับกล้วยไปน้องกล้วยน้องกล้วยบานาน่าเดฟเนาะบอกว่าน้องกล้วยสู้อีกรอบนะพี่ปาล์มได้แล้ว
ของแท้ เออมันก็
บอกพี่ปาล์ม
หกเดือนนะแม่หลังจากที่ผ่านที่เราไม่มีเหรียญเลย
เออแล้วทีนี้ ปาล์มอ่ะจะบอกกับทุกคนนะไม่มีเหรียญเลยแต่ว่าแม่รู้แม่ก็บอกกับกล้วยว่าพี่ปาล์มได้แล้ว รอพิมพ์แค่นั้นเองไม่ได้ว่างี้เมื่อวานเมื่อวาน
อันนี้ก็ ผ่านอีกด่านหนึ่งนะแม่เหลือร้อยเหรียญ
อืม แต่ไม่เป็นไรวันเนี้ยไอ้ช่วงที่ร้อยเหรียญของแม่ได้เก้าแล้ว
อ่าหนูก็ได้อยู่
ของปาล์มได้เท่าไหร่สี่เหรียญ
ไม่บอก ปล่อยให้งง
อืม ของแม่ได้เก้าแล้ว
อ่าอันนี้คือแรงผลักดันนะจ๊ะทุกคนนะดูยิ้มเป็นแล้นเลยนะ
เดี๋ยว
<laughs> ดีใจกับ เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นกันมาเท่าไหร่อ่าถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่นะเดือนนี้พอดีใช่ไหมล่ะ ใช
ได้
่
เดือนนี้วันที่สิบสอง
อ่า ถือว่าเป็นวันเกิดให้แม่อีกหนึ่งฉบับ ฮั่น เห็นยังฮั่น ฮั่น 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 ฮั่นครับผม อันนั้นก็เป็นอีกแรงผลักดัน
โทรหา
โอเค สำหรับ เอฟ ซี
ใช่ไหม
เรายิ้มเนี่ย <laughs> เราไม่บอกไง เราทำนิ่งๆ พยายามถามแต่เราไม่พูด นี่พอดีเลย ถือว่าเป็นวันเกิดให้เลยนะ ของขวัญวันเกิด เดี๋ยวจะไปใส่รหัส
เออ
โอเค ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามสองช่องนี้นะจ๊ะ มอบให้ด้วยความจริงใจทุกคนนะจ๊ะ เอฟ ซี บายบาย นี่นะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ Google AdSense นะจ๊ะ ที่เราจะต้องเข้าไปกรอกหลังจากที่เราทำครบ สิบ เหรียญตามที่กฎเกณฑ์ YouTube กำหนดนะจ๊ะ เราก็เข้า Google Chrome นะจ๊ะ แล้วเราก็พิมพ์ว่า Google AdSense นะจ๊ะ แล้วเราก็ จะพบ หน้า AdSense ของช่องเรานะจ๊ะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆบ้านทั่วโลกเลยนะจ๊ะ ขอบคุณจริงๆจากใจ นะจ๊ะ ก้าวไปอีกขั้นแล้วนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ก็จะเป็นหน้าตา AdSense นะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็สำหรับใส่รหัส pin ที่เราได้รับจดหมาย pin นะจ๊ะ ใช้ระยะเวลา สองอาทิตย์ หรือแล้วแต่พื้นที่นะจ๊ะ ถ้าใครไม่ได้ก็คงต้องกดขอใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะจ๊ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจอีกครั้งนะจ๊ะ ขอบคุณ ที่ไม่ลืมกันนะจ๊ะ เอฟ ซี บ๊ายบาย